พบกับที่ดินแปลงสวยพบกับมดนายหน้าสังหาออนไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มดก็จะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะคะ ในโซนบ้านนาเมืองค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ขนาดเนื้อที่ 155 ตารางวาค่ะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ หน้ากว้าง 20 เมตร ลึก 30 เมตรนะคะ ห่างถนนทุ่งใหญ่ 300 เมตรค่ะ อยู่ในโซนบ้านนาเมืองจะเดินทางไปสนามบินอุบลก็สะดวกนะคะ ใกล้ขนส่งใกล้ ขนส่งที่ทำใบขับขี่ ใกล้ โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นะคะ ประมาณ 700 เมตรค่ะ ถ้าท่านใดสนใจที่ดินสร้างบ้านสร้างหอพักนะคะ แปลงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน มีเพื่อนบ้านแล้วไฟฟ้าประปา ครบนะคะ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นหอพัก ค่ะ สนใจที่ดินแปลงสวยๆ ทักมดนะคะ ช่อง YouTube นายหน้าสังหาออนไลน์ หรือว่าช่อง Facebook ซื้อขายบ้านที่ดินอุบลราชธานีค่ะ ขอบคุณค่ะ